ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าทำไมปอถึงมาแต่งตัวธีมคริสต์มาสนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยปอเนี่ยตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ชอบเทศกาลคริสต์มาสที่สุดเลยครับผมก็เลยมาแต่งรอเลยแล้วกันนะคะ มาพร้อมกับที่คาดผมหูกวางเรนเดียร์นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ปอก็จะมาอวดของ มันก็คือความภาคภูมิใจของเราเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยซื้อเองนะคะ ไม่ได้ขอเงินใครซื้อนะคะ คือซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะ ไม่ได้ขอแฟนซื้อ แล้วก็ไม่ได้ขอพ่อแม่ซื้อนะคะ ปอเก็บเงินซื้อเองเนาะ ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย iPhone 12 Pro Max เนี่ยได้ออกมาวางจำหน่ายในไทยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ จริงๆเนี่ยคือปอก็ซื้อมา นานแล้วประมาณเอ่อสองอาทิตย์นะคะ แต่ว่าลืมค่ะ ลืมถ่ายคลิป เวลาปอซื้อของมาเนี่ย ปอก็จะต้องมามารีวิวก่อนให้มันเกิดแบบว่าเกิดประโยชน์อะเออคือเอามาต่อยอดได้อะไรอย่างงี้เนาะก็เลยเฮ้ยใช่ฉันลืมถ่ายอวดของค่ะฉันลืมถ่าย iPhone เออ ก็เลยจับไปครับทุกคนได้มาแล้วครับ นี่เลย iPhone สิบสอง Pro Max นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยปอก็ทำเป็นเนียนค่ะ ก็คือถอดเคสนะคะ ถอดเคสแล้วก็เอามาใส่กล่องใหม่นะคะ เพื่อเอามาทำคลิปนะคะ <laughs> คือกลัวคลิปมันจะไม่นานก็เลยเฮ้ยเรามาทำคลิปแบบว่า unbox ดีกว่านะคะ แต่ว่าจริงๆคือใช้ไปแล้วสองอาทิตย์นะคะ และปอก็ได้ซื้อเคสมาทั้งหมดสองอันนะคะ แล้วก็ราคาโคตรแรงเลย แต่ก็คือแอบแยกกันมาเหมือนกัน เพราะว่าตอนไปซื้อเนี่ย คือแบบต่างคนต่างแย่งกันซื้อเว้ยเคสอะแล้วก็เลยได้สองตัวนี้มานะคะ ตัวแรกนะคะคือเป็นเคสแบบซิลิโคนครับผมเป็นสีขาวนะคะ นี่เลยค่ะ คือปอเนี่ยชอบสีขาว แล้วคืออันนี้เนี่ยมันเหลืออยู่แค่อันเดียว แล้วคือปอเนี่ยมือไวค่ะ ก็เลยเฮ้ย ก็เลยหยิบได้มานะคะ คือเป็นชิ้นสุดท้ายในร้านเลยค่ะ เออ แล้วคือจะบอกว่าสีโคตรละมุนเลยนะคะ แต่ปอเนี่ยแอบงงว่า คือปอเนี่ยใช้ไปเนี่ยประมาณเอ่อสามสี่วันนะคะ คือมันดำแล้วนี่นะคะ เป็นเคสซิลิโคนนะคะของ Apple เนาะ คือถ้ามองแบบว่าของจริงอะของจริงอะมันออกคล้ำๆแล้วนะ คือมันดำง่ายมากๆเลยอะทุกคน แล้วคือปอซื้อมาราคาแรงกว่าเพื่อนเลยนะจำราคาไม่ได้ แล้วคือน้องเหลืองแล้วค่ะ น้องดำแล้ว พอใช้แค่แบบว่า สามสี่ วันเองนะ เออ งงมาก อืม <coughs> ปอก็เลยต้องพักอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าปอยิ่งใช้เนี่ยน้องจะยิ่งเยินนะคะ ก็เลยทำใจเก็บใส่กล่องแล้วกันนะ ก็เลยมาใช้ตัวนี้แทนครับผม ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อดีนะคะ เป็นเคสใสนะคะ นี่เลย นี่คือเปิดได้ ฟึบ นะก็จะเป็นเคสข้างในนะคะ เห็นไหม คืออันนี้เนี่ยราคา เจ็ดร้ ร้อยเก้าสิบ บาททุกคนคือเป็นเคสที่ราคาเกือบพันเป็นเคสใสที่ราคาเกือบพันแต่ว่าถามว่าดีไหมมันดีค่ะเพราะว่ามันกันกระแทกนะคะนี่เลยเห็นไหมก็เราจะมาใช้อันนี้กันแล้วก็จะมาแกะเครื่องให้ดูนะคะแต่เครื่องอะแกะแล้วนะนี่ค่ะทุกคนค่ะปอก็ทำการนะคะซื้อเครื่องสีขาวมานะคะสี silver เนาะความจำเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นะคะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยนะคะว่าเขาเนี่ยออกมาแบบใหม่ก็คือว่ากล่องเนี่ยมันจะมีความเอิ่มเล็กลงแล้วก็เขาจะไม่แถมหัวชาร์จมานะคะคือภายในกล่องเนี่ยเขาก็จะแถมแค่สายมาแต่ไม่มีหัวชาร์จมานะคะก็แบบว่าอีหยังวะ <laughs> คือฉันเสียเงิน สี่หมื่น บาทแต่ว่าฉันได้ของไม่ครบอะก็ก็แอบเศร้าใจนะคะแต่ก็แต่ก็ทำเพื่อโลกร้อนไงเออทำเพื่อโลกของเราก็คือต้องซื้อหัวชาร์จเพิ่มเองนะคะอันนี้คือปอไม่ได้ประชดเลยนะคะจริงๆจริงๆซื้อของตั้งสี่หมื่นบาทแต่ได้ของไม่ครบก็แอบอหย่างวะ <laughs> ล้อเล่นค่ะพอเข้าใจนะคะมา ดื้อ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 อุ้ยกลัวร่วงทุกคนดื้อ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  ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ นี่ทุกคนดูดิน้องสวยมากค่ะน้องเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ขอบสวยมากให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะทุกคนดูดิเห็นไหมขอบขอบข้างๆเนี่ยจะเป็นสีเงินหมดเลยคือตอนแรกอะปออะเอิ่มลังเลว่าจะเอาสีทองหรือว่าจะเอาสีขาวดีแต่ว่าสีทองเนี่ยคือปอเคยใช้แล้วค่ะก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกลัวฉันเบื่อง่ายฉันก็เลยซื้อสีขาวดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยปอจะอินกับสีขาวมากๆเลยนะคะก็เลยซื้อแต่สีขาวมาคือน้องแบบบริสุทธิ์อะ อืมเอาเข้าไปชานมคือน้องฝนเล็บไม่หยุดเลยค่ะชานมแมวปอนะคะชานมทำอะไรลูกเดี๋ยวปอให้ชานมมาโชว์ตัวสักหน่อยดีกว่านะคะชานม นี่น้องร้องด้วยนี่ทุกคนดูดิ น้องตัวแบบว่า จ้ำม่ำมากๆเลย ไปเลยคือปออุ้มน้องไม่ไหวอ่ะทุกคนคือน้องอ้วนมากน้องตัวโคตรหนักเลยค่ะคือชานมเนี่ยเป็นแมวที่แบบว่ากินเก่งมากๆแล้วก็กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนค่ะนางก็เลยอ้วนขนาดนี้นะคะจริงคือแบบนางตัวโคตรหนักเลยแกก็สำหรับเครื่องนี้นะคะปอซื้อมาในราคา สามหมื่นเเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะก็คือราคาเกือบ สี่หมื่น เลยเนาะราคาแอบแรงแรงมากแต่ว่าถ้าให้พูดถึง iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยปอซื้อมา ห้าหมื่นหกพัน นะคะเพราะว่าอันนั้นเนี่ยคือเป็นเครื่องนอกเนาะก็เลยแพงกว่ามากๆเลยเออแต่ว่ารอบนี้เนี่ยปอรอซื้อเครื่องไทยดีกว่าเพราะว่ามันถูกกว่าเออนะคะโอเคแล้วก็จะมาเปิดเครื่องพร้อมๆกันเลยเนาะนี่เปิดเครื่องแล้ว นี่นะคะก็เดี๋ยวจะมาโชว์เอ่มหน้าจอนะคะให้ดูดื้อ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 นี่คือหน้าจอเนี่ยบอกเลยว่ากว้างนะคะกว้างกว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max แน่นอนนะคะเพราะว่าหน้าจอเขาเนี่ยมันแบบมีความขอบมันแคบขึ้นน่ะใช่วะคือใช่ดิเพราะว่าปอเนี่ยไปจับเครื่องคิวอะมันดูเล็กไปเลยทุกคนค่ะคือปอไม่แน่ใจอะคือเครื่องนี้เนี่ยปอคิดว่ามันน่าจะใหญ่กว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะคะเพราะว่าด้วยความที่ด้านข้างเนี่ยเขามีความหนาขึ้นแล้วก็หน้าจอคือแบบกว้างขึ้นด้วยนะครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าจะใหญ่กว่า iPhone รุ่นก่อนเนาะอืมถามว่าปอประทับใจไหม บอกเลยว่าโคตรโคตรเลยค่ะทุกคนจริงๆเพราะว่าปอรู้สึกว่าเครื่องเนี่ยมีความลื่นฉันชอบมากฉันปลาบปลื้มมากๆเลยก็เลยรักอะแล้วก็ love เลยเนาะอืมมาเดี๋ยวปอจะมาใส่เคสให้ดูนะคะก็สำหรับเครื่องนี้นะคะปอก็ได้ทำการติดฟิล์มกระจกมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยคือต้องระวังเรื่องกล้องค่ะเพราะว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีความนูนกว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะคะก็เลยต้องระวังนิดนึงเนาะต้องหาเคสที่มันดีๆหน่อยอะใช่ค่ะมาเราจะมาแกะเคสนี้กันเนาะมาเลยมาเลยมาเลย <coughs> นี่นะคะเป็นเคสใสเลย เรามาอวดของกันดีกว่าเรื่องเคสใสคือแบบว่าแข็งแล้วก็มีความแข็งแรงนะคะยี่ห้อนี้นะคะยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> มาทุกคนเรามาใส่กันเลยดีกว่าคือเวลาพอใช้เนี่ยพอจะระวังมากขึ้นเพราะว่ากลัวเป็นรอยนะคะคือคือแบบกำลังเห่อของใหม่ไง <laughs> มามามาทุกคนมาใส่กันโอเคทุกคนค่ะก็เสร็จแล้วค่ะอันนี้คือปอใส่เคสเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ทุกคนค่ะปอไปเจออันนี้มาค่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคืออันนี้เนี่ยเขาเอาไว้ติดตรงข้างหลังมือถือนะคะเห็นไหมแล้วคือแบบสีชมพูกับสีขาวเนี่ยมีความเข้ากันเนาะปอจำได้ว่าปอเนี่ยสั่งชิ้นนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแล้วก็ลืมใช้นะคะอันนี้นะคะเป็นของแท้แน่นอนนะคะเพราะว่าปอสั่งตรงมาจาก วาย จี เลยเนาะมาเรามาแกะกันดีกว่าอุ้ยสีโคตรน่ารักเลยทุกคนเอ้ยฉันชอบอ่ะ นี่นะครับนี่ครับนี่นะคะให้ดูใกล้ๆนะคะเขียนว่า BLACKPINK นะจ๊ะอือหือสีโคตรละมุนเลยครับผมก็เราจะมาติดด้านหลัง iPhone เนาะนี่เลยน่ารักอะจริงๆแล้วเนี่ยปอก็แอบเสียดายนะเพราะว่าตอนแรกอะปอกะว่าจะสั่งมาเก็บสะสมก็คือจะไม่ใช้งานเว้ยแต่ว่าทีนี้เนี่ยรู้สึกว่านางเนี่ยเริ่มมีความเหลืองค่ะเออนางเริ่มแบบสีเริ่มไม่สดแล้วเพราะว่าปอเนี่ยเพิ่งจะมาสังเกตว่าสีนางเนี่ยเริ่มซีดนะคะก็เลยเฮ้ยถ้างั้นเนี่ยเรารีบใช้ดีกว่าเพื่อไม่ให้มันสีมันจางลงเนาะเราก็จะมาแปะตรงนี้เลยเนาะเพื่อความแบบมองแบวมาทุกคนมาแกะกาวกันทุกคน ลอกกาวแล้วครับแล้วก็ทำการแปะตรงกลางเนาะต้องขอวัดดีๆก่อนนะ ตื่นเต้นนะกลัวพลาดอืมบอกเลยว่าตรงแน่นอนแล้วก็กดๆนะคะให้มันแบบว่าแน่นๆเนาะคิดว่าน่าจะแน่นแล้วนะแล้วก็ดึงออกมานี่ทุกคนได้แล้วค่ะ BLACKPINK อะลาลาดูทุกคนน่ารักมากเลยดูดิ น่ารักไหมฮัลโหล ลิซ่าเหรอคะอยู่ไหนหรออยากไปหาจังน่ารักมากเลยอะทุกคนถือว่าแบบตอบโจทย์นะคะเป็นการแกะที่แบบอุ๊ยก็คุ้มค่าอยู่เพราะว่ามันก็มีความเข้ากันเนาะสีขาวกับสีชมพูนะคะก็แบบ love เลยอะแก ก็สำหรับมือถือเครื่องนี้นะคะก็ถ้าใครอยากได้ก็ต้องเก็บเงินซื้อเองนะคะมันจะภูมิใจที่สุดแล้วค่ะทุกคนถ้าเราซื้อเองเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้แหละค่ะก็คือจะมาแค่อวดของเท่านั้นแหละ อืม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบาย